อาจจะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วมาถึงท้ายคลิปก็อาจจะได้เห็นองค์นี้นะ ท่านใดดูไม่ถึง ครับก็สวัสดี FC ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับวันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะ FC ไหนๆก็จะช่วงสงกรานต์และผมเองก็จะ หา เขาเรียกว่าหาค่าขนมเที่ยวมั่งนะครับหาค่าขนมเที่ยวสงกรานต์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาเอาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ1แถม1นะครับองค์ละ 1,000 1แถม1นะครับบอกเลยว่าวันนี้คัดมาแต่ว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ FC ท่านใดถูกใจองค์ไหนสามารถสอบถามได้ทุกองค์เลยนะครับ เปิดมาที่องค์แรกนะครับเป็นเต่ายักษ์นะครับหลวงพ่อเงินโอ้โหพิมพ์นี้นะครับ มีในหนังสือนะครับ เป็นเต่ายักษ์นะครับเป็นลายแบบว่าฮิตเลยนะถ้าจะเป็นตัวเล็กนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะฮิตเป็นลายนี้นะ ที่ผมเคยเห็นเขาเปิดขายกันในกลุ่มเนี่ยเปิดขายกันแพงด้วยนะครับ คราบโลหะเก่าๆนะครับเนี่ยพวกสนิมแดงอะไรเนี่ยเก่าๆนะครับ เดิมๆวันนี้ผมเอามา องค์ละพัน1แถม1ไปนะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจนะ FC ทักมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับโอ้ขออภัยกล้องสั่น ท่านใดดูว่าถูกใจนี่มาคู่กับเต่าเล็กหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งตัว นะครับ เล็บผมยาวจังขออภัยนะเดี๋ยวเอาหลบให้นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งตัวนะครับเต่าตัวนี้ได้มาจาก ที่วัดย่านยาวพรหมพิรามนะครับ ได้แบ่งเข้ามานะตัวนี้ สภาพซึกๆหน่อยนะครับ นี่ใต้ท้องมีจานนะครับ ถูกใจทักได้สอบถามได้คอมเมนต์ได้นะครับไม่ปิดกั้นทุกคนนะครับ ชอบคู่ไหนจับคู่มาได้เลยนะครับพร้อมแบ่งปัน องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่มีดินเกาะด้วยนะครับองค์นี้ เป็นวัดบางคลานแต่กรุไม่ผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะว่าก็จะตีเป็น กรุอะไรในบางคลานนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ท่านใดมีถูกใจชื่นชอบองค์ไหนบอกได้นะวันนี้อาจจะไม่ได้เอากล้องส่องนะ FC นะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ ส่องกันแบบเร็วๆนะครับท่านใดอยากจะดูองค์ไหนเพิ่มเติมสามารถทักได้โทรได้สอบถามได้นะครับ เนี่ยดูองค์ไหนไม่ชัดเนี่ยก็ลองทักมาได้นะครับ ต่อมาองค์ที่4นะเป็น ระฆังหลังค้อนนะเนื้อ เก่าๆเขียวๆไม่รู้ว่าไปเปื้อนอะไรมานะ FC สไตล์นี้นะครับเคยได้มาอยู่ นะครับ เก่าดีนะครับดูเป็นระฆังหลังค้อน โอ้ท้องร้องเลยต้องขออภัยนะครับ ท่านใดนะครับเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ FC ผู้ดูเรานี่ก็ 2,700 คนนะครับก็นั่นก็เป็นเครดิตชั้นดีของผมเลยนะครับก็ผมก็ให้เช่าจริงนะครับส่งจริงนะครับมีเครดิตการซื้อขายจริงนะครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับถ้าท่านใดไม่มั่นใจ นี่องค์นี้ไม่รู้ว่าเคยเปิดไว้เท่าไหร่นะครับลืม เนี่ยวันนี้เอา 1,000 1แถม1นะครับ หาค่าขนมเที่ยวสงกรานต์จริงๆนะเนี่ย FC ท่านใดแบบ จะอนุเคราะห์นี่ก็ ชอบองค์ไหนทักได้เลยนะครับ หาค่าขนมวันสงกรานต์นะครับดูถูกใจทักมาได้นะครับ ชอบองค์ไหนสอบถามได้ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขีดตาอีกหนึ่งพิมพ์นะครับอันนี้ที่เขาเรียกว่ากรุเจดีย์นะ หล่อแบบนี้ก้นแบบนี้นะครับเขาจะเรียกเป็นกรุเจดีย์นะครับพอดีผู้ใหญ่ใจดีสอนมา เนื้อหาเก่านะครับ ก็ถือซะว่า ได้ระบายของเก่าออกด้วยแล้วก็ได้ คืนทุนคืนกำไรให้ FC ด้วยแล้วกันนะครับอุ้ย เพราะว่าช่วงปีใหม่ FC เมื่อวันก่อนนะครับมาต่อรองราคาบอกว่าขอ ดึงราคาไว้หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้เที่ยวสงกรานต์นะครับ <laughs> ก็ผมก็แบ่งปันให้นะครับ นี่เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับ เอา 1,000 1แถม1นะครับท่านใดจะชอบองค์ไหนลองจับคู่มานะ FC ผมบอกเลยว่าคุ้มทุกคู่แน่นอนวันนี้นะครับ ท่านใดรับชมก่อน ทักมาก่อนนะครับได้ก่อนนะผมบอกเลยคลิปนี้ จะส่งให้ดูพร้อมๆกันเลยนะ FC คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดกดติดตามแจ้งเตือนไว้นี่ก็จะได้ไม่พลาดนะ ขออภัยเสียงมอไซค์นะครับ หลวงพ่อเงินนิยมนี่องค์นี้ก็เคยเปิดไว้เป็นพันเหมือนกันนะครับ เปิดเดี่ยวๆเป็นพันแต่วันนี้พิเศษเอามา1แถม1นะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่า1แถม1 1,000 บาท ดูองค์ไหนชอบนะครับ ดูถูกใจ สอบถามได้ทุกองค์เลย วันนี้ก็มีพระอาจารย์นะครับมาปิด พระเราไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ถ้าไม่มี FC นะครับนี่พูดอีกแล้วนะครับคำนี้ FC ก็ได้ยินจนเบื่อแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มี FC คอยสนับสนุนนะครับหมายถึงว่าคอย ช่วยอุดหนุนนะครับเช่าพระก็ ไม่ได้ทำช่องมาจนทุกวันนี้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านจริงๆนะครับ องค์นี้ก็น่าจะ3ชายนะครับอย่าให้ถึง5ชายเลยนะ <laughs> หรือจะไม่ใช่3ชายก็ไม่แน่ใจนะองค์นี้เนี่ยน่าจะ4-5ชายมั้งเนี่ย ก็ไม่รู้นะเพราะเขาแฉกเยอะอะ นะองค์นี้เก่านะผมว่าน่าจะยังไม่เคยลงนะองค์เนี้ย นะครับเพราะไม่ค่อยคุ้นนะ พิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์เอ้ยไม่ใช่เป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้ เนื้อดินนะเนื้อแบบว่า เนื้อดีมีมวลสารอีกแล้วนะผมบอกเลยว่าสมเด็จองค์ไหนอยู่ในมือผมก็ต้องเป็นพระเนื้อดีมีมวลสารแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองส่องให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยว FC ไม่เชื่อบอกว่า แหมผมเป็นคนส่องก็พูดได้นะ ดูนะครับ คราบแป้งคราบอะไรเดิมๆเลย เอาไม่แพง 1,000 บาท นี่ก็เต่านะครับ เต่าเล็ก ไม่รู้ว่าลายเดียวกันหรือเปล่า <laughs> ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ตัวนี้สภาพโชคโชนนะครับอยู่กับผมมาเป็นปี รูน่าจะตันนะ ท่านใดจะไปใช้ก็ลองสะกิดดูนะครับ ก็วันนี้ตั้งใจกลับมาถ่ายแป๊บเดียวนะไม่น่าจะเกิน10 นาทีนะครับคลิปนี้ วันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์เก่าเก่าของเรานะ มีเม็ดหินเม็ดอะไรอยู่ด้วยนะในองค์ท่าน นะครับ อย่างไรนะถ้ามีถูกใจองค์ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ลองทักมาได้นะครับโทรมาสอบถามได้ตลอด เวลาเลยนะครับสามารถทุกคนนะถ้าจะแอดไลน์ผมนะครับลองย้อนกลับไปตอนต้นคลิปนะแล้วก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับทุกต้นคลิปผมจะมี QR code ไว้ให้ FC สแกนนะครับ หรือถ้าท่านใดทำไม่เป็นก็โทรมาหาผมได้นะโทรต่อสายตรงเลยเดี๋ยวผมจะแอดไลน์กลับไปให้นะครับ นี่พระสมเด็จ เลี่ยมแปะตังนะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำกรอบก็ลายสวยนะครับแต่เป็นเลี่ยมแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่เลี่ยมเงินแต่อย่างใด อันนี้ก็พร้อมใช้นะถ้าท่านใดจะเอาไปนะครับ เก่านะครับเนื้อหาข้างใน มองในอันนี้พลาสติกอาจจะดูยากเนี่ยแต่ถ้าส่องกล้องอาจจะเห็นชัดเจนนะ พวกคราบ อะไรต่างๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติความลึกความคมเนี่ยใช้ได้ ต่อมาเป็นพระ หล่อเป็นเหรียญเหมือนเป็นเหรียญหล่อพ่อปานหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับหรือ ที่ไหนก็แล้วแต่นะผมก็ไม่เป็น ครุฑแบก ข้างหลังมีจานนะครับโอ้โห จริงอะองค์นี้เคยลงมาหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเปิดหลักร้อยหลักพันนะองค์นี้ก็มีทักมาถามกันเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ปิดนะ หลักพันก็เคยมีคนถามพอหลักร้อยก็เคยมีคนถามเหมือนกันนะครับ นี่องค์นี้ก็ เป็นน่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็นห้วยเขนนะครับ สภาพแบบ ยับยุยี่หน่อยนะฮะองค์นี้ เอาราคาเดียวนะฮะวันนี้เอาราคาเดียว ไม่ว่าท่านจะเอา2องค์3องค์นะผมเอาองค์ละ1,000 1แถม1นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่จอบนี้ก็เคยเปิดไว้แพงนะครับผมบอกว่าวันนี้เอาไวเอาจบเอาแค่คลิปนี้พอ ถ้าท่านใด พลาดคลิปนี้ไปผมบอกว่าถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็ถ้าปิดภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ ก็เอาแค่องค์ละพันนะครับแต่ถ้าเกินพรุ่งนี้วันลืนไปนะครับถ้าเกินวันลืนผมก็อาจจะไม่เอาราคานี้นะครับ เก่าสวยนะครับ นี่แล้วก็จะเป็น นี้เพิ่งได้มานะครับFC ตรงนี้ก็ ถ้าท่านใดชอบนะอาจจะไม่สวยนะครับอาจจะเป็นผิวแบบ ธรรมดานะบ้านๆแต่ว่าถ้าลองส่องดูแล้ว FC จะ รู้นะ เนี่ยเก่าเนื้อหาดีองค์นี้ผมไม่เอาไงดีนะครับ สภาพเขาไม่สวยผมองค์นี้ไม่ได้แถมละกันขอเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ ไม่แถมนะองค์นี้เอามีองค์เดียวนะพิเศษก็หยิบมากองๆไว้ไปงั้นแหละนะครับ เผื่อ FC ท่านใดดูแล้วถูกใจนะ เอาเปิด โอ้โหดูก้นดิมีค่าแบบเปียกทองด้วยนะฮะ เอาแค่ 1,500 บาทนะครับท่านใดชอบต่อรองได้ เมื่อวันก่อนนะเพิ่งปิดพระปิดตาที่ว่าเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าอะไรผงกะลาหรืออะไรไปนะนี่วันนี้ก็เอาของขุดของเก่ามาอีกแล้วนะครับนี่ของเก่าก็มีเนื้อแบบว่าสไตล์เดียวกันผมคิดว่าน่าจะเป็นเกจิเดียวกันแน่นอนนะครับสไตล์นี้ เนี่ยถ้าพี่ข้างหลังเนี่ยใช่เลย นะครับถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้แป๊บนะผม พิเศษอีกหน่อยแล้วกัน <laughs> เนี่ยเพิ่งหยิบมาจากกระเป๋าจริงๆนะนี่จอบ ก็อันนี้อาจจะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วมาถึงท้ายคลิปก็อาจจะได้เห็นองค์นี้นะ ท่านใดดูไม่ถึงก็อาจจะไม่เห็น โอ้ยเดี๋ยวส่องให้ดูก่อน จอบเก่าๆนะ ได้มาบ้านๆ ท่านใดดูแล้วถูกใจทักมาได้นะครับ มันจะเป็นการตีห่วงแบบเก่าๆเนี่ย ข้างหลังนี้ก็เห็นเป็นชัดเห็นเป็นแร่เห็นเป็นอะไรนะ ท่านใดดูแล้วชอบนะ องค์นี้เปิด 1,500 นะครับ จึ๊บจึ๊บนี่เนื้อเก่ามากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบนะ สามารถทักมาพูดคุยได้นะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ